ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองแห่งขนมหวานที่ Pattaya กันนะคะ หรือว่า Great and Grand Sweet Destination นั่นเอง ซึ่งที่นี่นะเป็นสถานที่แบบว่าจำลองขนมหวานต่างๆ เป็นบ้านขนม เป็นนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับขนมหมดเลยนะ ซึ่งแบบว่าเน็ตไอดอลแล้วก็เขามาถ่ายคลิป TikTok ถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาถึงทางเข้ากันแล้วนะคะ ขับเข้ามาเราจะเจอลานจอดรถกว้างๆแบบนี้เลย วันนี้ถือว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้านั่นเอง จะมีพนักงานยืนต้อนรับอยู่นะคะ แล้วก็จะมีจุดจำหน่ายบัตรนะคะ Tickets นั่นเอง เราก็จะไปซื้อบัตรตามราคานี้เลย ซื้อบัตรเรียบร้อยเราก็เดินเข้ามาข้างในกันเลย ถึงกับร้องว้าวกันเลยทุกคน สีสันคือสดใสมาก colorful สุดๆไปเลย แล้วทางคาเฟ่เขาก็มีจุดบริการถ่ายรูปตรงนี้นะคะสำหรับครอบครัวที่มาแล้วไม่มีใครถ่ายรูปให้นะคะ สามารถเรียกพี่พนักงานเขาได้เลย ตรงนี้ก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนั่นเอง เรามาเริ่มจากจุดนี้กันเลยนะคะ ทางเข้าก็จะมีก้อนไอติม มีโดนัทยักษ์แบบนี้เลยทุกคน เหมือนหลุดเข้ามาในโลกแห่งการ์ตูน Hansel and Gretel นั่นเอง เห็นแล้วคือหิวของหวานมาก อยากจะเข้าไปกินทุกอย่างเลย แต่กินไม่ได้นะคะทุกคน ใครที่มาที่นี่นะคะ แนะนำให้ทาครีมกันแดดหนาๆ แล้วก็พกร่มมาด้วยนะคะ แต่วันนี้เรามีสปิริตในการที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ฉะนั้นแล้ว กันแดดเราไม่ทา ร่มเราก็ไม่กางค่ะ เราก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอประทะแดดไปเลยสิคะ เพื่อได้รูปและวิดีโอที่สมจริงนะคะ ผิว glow จากแสงแดดส่องนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ต้นไม้ยักษ์กันเลยนะคะ จุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ทุกคนมาแล้วจะต้องมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วนำไปโพสต์เช็คอินที่ร้านนั่นเองนะคะ ตรงนี้คือจะเห็นมุมแบบท้องฟ้าคือสวยมากกับสีชมพูตรงนี้ โพสต์ไปค่ะ โพสต์แล้วโพสต์อีก อ่ะ โพสต์ มาดูโซนนี้บ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมเค้ก เป็นพุดดิ้งยักษ์แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นแล้วหิวมาก น่ากินมาก แล้วก็มีไอติมโคนแบบนี้ทุกคน มีสี่โคนใหญ่ยักษ์แบบนี้เลย คือน่ากินมาก เดินเข้ามาอีกนะคะ เราก็จะเจอกับลูกกวาด ลูกอม คือเยอะมากเรียงรายหลากหลายสีสัน ทุกอย่างคือเหมือนของจริง คือเห็นแล้วหิวมาก แนะนำให้กินของหวานมาก่อนเลยนะคะ มุมตรงนี้คือสวยมาก เห็นตั้งแต่ข้างล่างไล่ไปข้างบนนะคะ หมดเลยตรงนี้ อ่ะมาดูมุมน้ำหวานสีแดงตรงนี้คือแบบฉันหิวน้ำอากาศร้อนพอดีเลยขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมน้ำหวาน แต่จริงๆคือดื่มไม่ได้นะทุกคนอ่ะมาโซนนี้บ้างนะคะ มองแล้วสบายตานะคะ โซนนี้จะเป็นแบบโซนเย็นๆหน่อย เป็นโซนหิมะนะคะ น่าจะเดินครบแล้วนะคะ อากาศร้อนมากทุกคนไม่ไหว อันนี้ขอเซลฟี่หน้าตัวเองหน่อยค่ะ อ่านปากของฉันนะ อากาศร้อนมากไม่ไหวแล้ว เราหนีมาอยู่ห้องแอร์กินไอศครีมเย็นๆให้ชื่นใจกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่ Great and Grand Sweet Destination อยู่ที่ Pattaya นะคะ ทุกคนเข้าไปใน Facebook แล้วก็ search ชื่อ แล้วก็เดินทางตาม map มาได้เลยนะคะ
ดูคลิป
จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
생각이 나 연락할 때마다 알게 모르게 나도 모르게 자꾸 미소가 막 지어져 한두.